สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่น กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ในเดือน สิงกันยายนนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเอ้ยไม่ขอโทษ วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้สองต่อกันทุกคนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วครับ จากราศีมิถุนภพเรือนกระดุมพระหรือการเงินนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนสหัชชะ ซึ่งจะโคจรมาวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในราศีกรกฎเนาะ อยู่จนไปถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังไม่ผิดครับ สองเดือนครึ่งอยู่ในราศีกรกฎก็จะโคจรถอยหลังไปวันที่ยี่สิบสามธันวาคมหกแปดเนาะ อยู่ที่ราศีมิถุนในเรือนการเงินอีกครั้งหนึ่งรอบสองนะครับ แต่ต้องบอกก่อนไว้อย่างนี้ครับว่า ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีมาในกรกฎเนี่ยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ อยู่ในกลางปีหน้านะครับหกเก้าเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้ชิมลางสองเดือนครึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุนภพเรือนการเงินก่อนนะครับ แล้วก็มาทำความเข้าใจต่อที่ราศีกรกฎในเรือนสหชะ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพฤษภตรงนี้ครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ <coughs> ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนเนาะได้ตำแหน่งประในเรือนการเงินนะครับคำว่าพฤหัสบดีเป็นประประหมายถึงความไม่มั่นคงไม่แน่นอน คำว่าประมาย่อมาจากคำว่าปรเกษตรนะครับ หรือคำว่าประเกษตร มันเป็นรูปย่อเราเลยเรียกว่าประเฉยๆนะครับคำว่าประแปลว่าไม่ เกษตรแปลว่าความมั่นคงนะครับ พื้นที่ดินเนี่ยเกษตรคือความมั่นคง คือที่ดินไม่ได้หมายถึงไปเกี่ยวพันกับที่ดินนะครับ แต่ว่ามันหมายถึงความมั่นคงนะครับ ที่ดินคือเสถียรคือความมั่นคง ดังนั้นคำว่าประเกษตรจึงหมายถึงความไม่มั่นคงไม่เสถียรนะครับ ดังนั้นพระพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนจึงไม่เสถียรไม่มั่นคงนะครับ เพราะอยู่ตรงข้ามกับเกษตร อืม แต่คนพฤษภเนี่ยก็จะต้องเข้าใจว่าดาวพฤหัสบดีมาจากราศีมรณะเนี่ยก็จะหมายถึงความไม่เสถียรเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะเป็นดาวเกษตร เออพออยู่ตรงนี้ก็ไม่ ก็ไม่เสถียรอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนมรณะกับเรือนลาภะถูกปะครับ มรณะแปลว่าอะไร มรณะแปลว่าโอ้โหเยอะมาก แต่ไม่ได้หมายถึงตุยอย่างเดียวนะครับ แต่ตุยเนี่ยไม่ใช่ตัวเราหรอก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจนะครับ โบราณอาจารย์เขาให้นึกถึงคำว่าตุยไว้เนี่ยหมายถึงการสูญเสีย การพลัดพรากนะครับ คนที่จากไปก็คือการสูญเสียการพลัดพรากถูกปะครับ ความโศกเศร้าเสียใจ ความทุกข์ใจ กังวลใจ การเดินทาง นอกจากนี้ยังหมายถึงการเดินทางไกลนะครับหมายถึง การเปลี่ยนแปลงนะครับหมายถึงมรดกนะครับแล้วก็หมายถึง มรณะเนี่ยจะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยเนาะพอไปสถิตในเรือนกระดุมพระเนี่ยก็จะหมายถึง จะมีผลเสียด้านการเงินจะมีการเงินรั่วไหลจะหมายถึงมีแต่ค่าใช้จ่ายมรณะคือการสูญเสียพอไปตกเรือนการเงินแปลว่าจะมีการสูญเสียทางด้านการเงินหมายถึงอาจจะมีการรับซ้ายจ่ายขวามีการใช้ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับมีค่าใช้จ่ายอยู่เป็นประจำนะครับ control เรื่องการเงินไม่ค่อยได้นะครับเราต้องพยายามจัดสรรด้านทางการเงินเพราะพระฤหัสบดียังหมายถึงการบริหารการจัดการครับในเรื่องของการเงินดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้จึงหมายถึงการเรียนรู้แล้วจัดการกับปัญหาเรื่องการเงินที่มรณะมาสถิตมันก็จะแก้ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องตัดไฟแต่ต้นลมก่อนที่วัวจะหายเราต้องรีบล้อมคอกนะครับไม่ใช่รอให้วัวหายก่อนแล้วค่อยล้อมคอกถูกปะมันก็จะเข้าสุภาษิตตรงนี้ทีนี้ลาภะดาวพฤหัสบดีเป็นลาภะด้วยได้เสียหนึ่งดีหนึ่งนะครับคนพฤษภจึงหมายถึงเป็นทุกขลาภเสมอได้โชคลาภเป็นทุกขลาภเสมอนะครับลาภะไปกระดุมพระก็หมายถึง มันรวยอืมลาภะกระดุมพระแปลว่าได้ลาภเป็นเงินผมบอกเลยนะลาภเป็นเงินดีที่สุดนะครับใครที่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมิถุนเนี่ย อนุมานเกิดปีมะเสงมะเมียครับ ก็จะเป็นคนที่โชคดีมากนะครับเพราะว่า มันคือคือคนนี้มีเกณฑ์ได้มรดกเพราะว่ามรณะไปกระดุมพระคือได้เงินลาภะคือโชคลาภที่มาจากมรดกเข้าใจไหมครับก็หมายถึงว่าได้มรดกนั่นแหละพูดง่ายๆคนคนนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับใครที่เกิดลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภ ไม่ไม่ไม่เอาราศีเอาลัคนาลัคนาพฤษภเนี่ยแต่ว่ามี ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีมิถุนอนุมานเกิดปีมะเสงค่อมปีมะเมียนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ก็คือปีมะเสงค่อมจะค่อมปีมะเมียละดังนั้นเนี่ยก็จะโชคดีตรงนั้นไปแต่อันเนี้ยดาวพฤหัสบดีโคจรมันอยู่ในราศีกรกฎแล้วมันคือปีมะมีอ่าปีมะแม่แล้วนะครับหมายถึงดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวกำหนดปีแต่ไม่ได้เป็นตัวแบ่งนะเออ เอาไงดี เป็นตัวกำหนดแบ่งปีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องดูพระฤหัสบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอืมพระฤหัสบดีจะค่อมปีนะครับแต่มันบ่งบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยใช้เวลาสามร้อยหกสิบห้าวันอยู่ในหนึ่งราศีซึ่ง นักกษัตริย์ก็จะเปลี่ยนทุกๆสามร้อยหกสิบห้าวันเข้าใจไหมครับมันก็จะเปลี่ยนนักกษัตริย์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตัวกำหนดปีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องดูพระฤหัสบดีแล้วจะหมายถึงปีนู้นปีนี้ไม่ใช่เนาะแต่หมายถึงว่า พอดาวพฤหัสบดีเคลื่อนหนึ่งราศีอ่ะโดยประมาณแต่มันจะมีการเสิร์ชของดวงดาวอยู่มันก็เลยทำให้เราอาจจะอนุมานปีอ่ะไม่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นปีมะเสง ต้องอยู่ตรงนี้แต่มันมานี่ไม่พอมันยังมานี่อีกต่างหากนะครับดาวพฤหัสบดีกำลังแปรปรวนมากในตอนนี้นะครับแต่เดี๋ยวเขาจะเข้ารูปเข้ารอยใน ต้นปีหน้านะครับอยู่ในราศีมิถุนเหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะย้ายกลางปีที่ราศีกรกฎเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงไทม์ไลน์ของดาวคือดาวเนี่ยมันวุ่นวายอย่างนี้แหละครับถ้าเผื่อเราจะ ถ้าเราจะเอาตายตัวอะไรเนี่ยมันคงไม่ได้ คือมันยืดหยุ่นมันจะมีหลักเกณฑ์อยู่คือหมายถึงสามร้อยหกสิบห้าวันย้ายหนึ่งราย้ายหนึ่งราศีแต่ มันจะมีความ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเนี้ยตลอดคือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับธรรมชาติเนี่ยหรือจักรวาลเนี่ยมันจะมีแกนกลางแกนหลักเช่นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไตรลักษณ์นะครับเนี่ยก็คือการที่เกิดเป็นแกนหลักจะไม่มีใครลบล้างแกนนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับก็คือเกิดแก่เจ็บตายนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจ็บต้องพบเจอแม้กระทั่งจักรวาลนี้ก็ยังต้องเจอจักรวาลนี้มีการเริ่มต้นแต่ก็มีวันสูญสลายพังทลายเช่นเดียวกันเหมือนกับดวงอาทิตย์เหมือนกับโลกเหมือนกันสักวันหนึ่งก็ถึงจุดจบเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในจักรวาลเนี้ยมันคือแกนกลางที่ ที่เสถียรและไม่มีไม่มีสิ่งที่มันจะสั่นคลอนได้หมายความว่าทุกอย่างที่เกิดในจักรวาลนี้ต้องขึ้นอยู่บนกฎนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะหมายถึงการที่พอมัน เนี่ยมันคือแกนกลางแต่มันจะมีความไม่เสถียรและเปลี่ยนแปลงหมายความว่าการที่ดำรงอยู่ของการเกิดเนี่ยก็จะเกิดการเสื่อมสลายเข้าใจป่ะครับเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนหรือเช่น ปีหนึ่งจะมีฤดูกาลใช่ไหมครับปีคือดาว โลกเนี่ยของเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบรอบว่าจะเกิดฤดูกาลทั้งหมด สี่ฤดูตามหลักสากลก็คือผลิร้อนร่วงหนาวนะครับก็คือฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้วนเวียนเป็นวัฏจักรดังนั้นเนี่ยวัฏจักรคือการเปลี่ยนแปลงนะครับดินฟ้าอากาศร้อนหนาวฝนเนี่ยมันก็ตกลงมาทุกวันมันก็ แดดร้อนทุกวันฝนตกทุกวันในในประเทศไทยเนาะ เออเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยหนาวหนาวมันก็มาแทรกบ้างบางทีอันเนี้ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ให้เรารู้ไว้ว่าเราต้องปรับตัวดังนั้นเนี่ย เอ่อมนุษย์เราอ่ะเป็นสิ่งตัวเล็กๆในจักรวาลนี้ก็ต้องหมุนเวียนไปตามจักรวาลหรือเรียกว่าต้องปรับตัวเราไม่สามารถ ไปหยุดยั้งธรรมชาตินี้ได้เลยนั่นก็คือแกนหลักเห็นไหมครับนั้นแกนหลักมีสองอย่างคือความเสถียรกับความเปลี่ยนแปลงมันมาคู่กันเขาเรียกว่าแกนฟ้าดินครับฟ้าคือการเปลี่ยนแปลงคือฤดูกาลดินคือ ฮวงจุ้ยคือสิ่งที่มันยึดติดอยู่กับที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีธาตุธาตุดินกลางธาตุเรียกว่าพื้นแผ่นดินนะครับดังนั้นเนี่ยฟ้าดินมนุษย์อยู่ตรงกลางในฮวงจุ้ยในหลักฮวงจุ้ยเขาบอกอย่างนี้ว่าคนอยู่ระหว่างฟ้ากับดินคนเนี่ยคือผลกระทบที่ได้รับดังนั้นเนี่ยฟ้าเปลี่ยนแปลงดินปรับตัวมนุษย์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามนะครับเนี่ยเขาจึงเรียกว่าฟ้าดินคนหลักของฮวงจุ้ยคือฟ้าดินคนคือการสัมพันธ์สอด คล้องระหว่างหรือสอดพ้องระหว่างสามสิ่งนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในหลักฮวงจุ้ยนะครับถ้าใครเข้าใจหลักฮวงจุ้ยจะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นจะเข้าใจ จักรวาลนี้มากขึ้นตามจริงอ่ะพุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้สอนในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้เราเข้าใจยากดวงดาวโหราศาสตร์ไทยเข้าใจยากนะครับแต่ว่าฮวงจุ้ยเข้าใจง่ายกว่านี้นะครับถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยโอ้มัน ผมว่ามัน มันสบายขึ้นเยอะมันโล่งขึ้นเยอะมันเข้าใจง่ายขึ้นเยอะนะครับหลักจักรวาลเนี่ยเข้าใจยากมากแต่ถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยเนี่ยจะเข้าใจโลกใบนี้นะครับแล้วก็มีผลกระทบจากจักรวาลเนี่ยมากระทบกับตัวเราแต่น้อยส่วนมากเราเรียนรู้เรื่องของความเป็นโลกมากกว่าไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยที่จะมองถึงนอกโลกมากกว่าในโลกด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่เข้าใจไงว่าคือเราไม่เคยไปเหยียบดาวดวงอื่นเราเลยไม่เข้าใจว่าทำไมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะโหราศาสตร์ไทยจึงยากกว่านิดนึงนะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันที่ดาวสีโคจรออกจากเรือนการเงินเนี่ยเข้าสู่เรือนสาชะสังคมเพื่อนฝูงนะครับ เอาแค่สองอย่างนี้ก็พอการติดต่อสื่อสารแล้วกันเป็นสามอย่างนะครับการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการเซ็นสัญญานะครับก็คือสหชะทีนี้มรณะสหชะเนี่ยมันหมายถึงการพลัดพรากจากคน หมายถึงอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับมรณะคือการเปลี่ยนแปลงเนาะสหชะก็คือสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมก็คือการที่เราอาจจะ เขาเรียกว่าย้ายไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงการเดินทางไกลแล้วกันเรียกอย่างนี้นะครับหมายถึงการเดินทางไกลเพราะมรณะคือการเดินทางไกลสหชะคือการสั่งการเดินทางเหมือนกันระยะใกล้ดังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงก็คือระยะใกล้ระยะไกลมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะได้โชคได้ลาภโอเคไหมดังนั้นจึงหมายถึงว่าดาวสีได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดเนี่ยคือตำแหน่งที่หมายถึงเราจะมีวาสนามีบารมีคำว่ามีวาสนามีบารมีเนี่ยหมายถึงความโดดเด่นครับดังนั้นจึงหมายความว่าจะมีโชคจากการโดดเด่นท่ามกลางสังคมแปลว่าเราจะมีตัว ตัวตนที่โดดเด่นขึ้นมานะครับท่ามกลางสังคมแต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้เราเนี่ยมี ชายมากขึ้นนะครับมีความ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ สิ่งดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาที่ตัวเรานะครับทำให้คนอื่นเขามองเห็นตัวเราประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่เสียดายที่อยู่แค่สองเดือนครึ่งในช่วงนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งคือกลางปีหน้าหกเก้านะครับก็รออีกทีหนึ่งทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นอุดหรือมหาอุดเนี่ยนะครับในสิบสองปีจะมีหนึ่งครั้งแต่ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งที่สาชะเนี่ยถึงจะได้ตำแหน่งเข้มเรียกว่ามาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานเข้มแข็งเป็นอุดหรือมหาอุดแต่ อยู่ในตำแหน่งของสาชะเนี่ยคืออ่อน ผมจะเรียกว่าตำแหน่งอ่อนของดาวพฤหัสบดีนะครับเฉพาะดาวพฤหัสนะครับดาวดวงอื่นไม่เกี่ยวดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของ อุดหรือมหาอุดแต่อ่อน หมายถึงหัวอ่อนเข้าใจไหมครับอ่อนในที่หมายถึงหัวอ่อนแต่ได้ตำแหน่งเข้มแข็งหมายถึงด้วยความที่เราโดดเด่นนี่แหละครับมันก็จะดึงดูดคนเข้ามามากหน้าหลายตานะครับอุดเนี่ยหมายถึงคนรู้จักดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นขี้ปากชาวบ้านเหมือนกันนะอืมข้อเสียพอมรณะมาด้วยระวังเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ด้วยนะครับ คือหมายถึงพฤติกรรมของเราอะบางทีเราไม่ได้ทำอะไรหรอกครับแต่มีคนนินทาซุบซิบก็สิบไปนะครับ ปากหอยปากปูอะประมาณนั้นนะครับไอ้ป้าข้างบ้านอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยซาชาเนี่ยหมายความว่า ตัวเราเองเนี่ยต้องเรียนรู้สังคมให้มากแล้วจะไม่ตกเป็นเหยื่อถ้าใครที่ไม่เรียนรู้คนในสังคมเรียนรู้หมายถึงเรียนรู้คนนะไม่ใช่หมายถึงว่าไปกลับไปเรียนอีกทีหนึ่งปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีตามจริงมีการเรียนรู้ได้นะพระราชบดีเป็นอุดเนี่ยหมายถึงการเรียนศึกษาขั้นสูงแต่ ไม่ได้หมายถึงตรงนั้นหมายถึงการเรียนรู้คน การเรียนต่อไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าคุณจบปริญญาตรีมาคุณก็มีความรู้อยู่แล้วก็หมายถึงเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วแต่หมายถึงว่าถ้าจะเจาะจงเฉพาะด้านให้ดูความโดดเด่นเนี่ยก็สามารถปริญญาโทปริญญาเอกได้แต่สมัยนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเรียนสูงมากหรอกครับเพราะว่า สมัยนี้เขาอย่างเช่นเด็ก เด็ก Gen Z ถูกปะ Gen Z อ่ะ เขาไม่รับทำงานแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กคือไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กนะครับแต่มันเกี่ยวกับยุคสมัยยุคสมัยเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปมันทำให้อ่าเขาเรียกว่า มันหมดยุคของคนที่จะทำงานแบบ งานประจำงานที่ต้องทำแบบ เอ่อรูทีนเหมือนสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอ ไอ มาช่วยเดี๋ยวจะมีอ่านู่นนี่นั่นเนี่ยมาช่วยนะครับมันก็เลยทำให้ตำแหน่งการ ตกงานสูงมากเพราะเขาจะคัดคนออกเรื่อยๆเริ่มจะมีการทดแทนเข้ามาเรื่อยๆผมบอกเลยนะตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับในทางฮวงจุ้ยได้เปลี่ยนยุคแล้วเรียกว่ายุคธาตุไฟธาตุไฟตัวนี้หมายถึงเทคโนโลยีนะครับแล้วก็หมายถึง เอ ไอ หมายถึงเอ่อ Metaverse อะไรพวกนี้ครับหมายถึงสิ่งที่มันจะเป็นไร้รูปร่างนะครับไร้รูปทรงแต่มันจะมีคลื่นพลังงาน แล้วก็หมายถึงศาสนาอันสูงสุดนะครับก็หมายถึงว่าการ จะเจอเขาเรียกว่าเหมือนกับเกี่ยวข้องกับศาสนาที่โดดเด่นเด่นดังอ่ะจะเกิดขึ้นหรือจะโดดเด่นที่เรื่องของศาสนาเป็นส่วนหลักโดยเฉพาะอินเดียครับก็หมายถึงพุทธศาสนาด้วยนะครับเพราะว่า อินเดียเนี่ยเขาจะถือเรื่องพวกบูชาเทพก็คือไฟนะครับก็คือธาตุไฟรวมถึงศาสนาพุทธเนี่ยก็หมายถึงปัญญานะครับก็คือพุทธศาสนาก็สอนให้รู้ถึงรู้การรู้แจ้งดังนั้นเนี่ย ไฟที่ส่องสว่างความรู้แจ้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูเกี่ยวกับเรื่องเรื่องศาสนาแต่ยี่สิบปีนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนับไปยี่สิบปีนะครับก็จะเป็นยุคที่ ศาสนารุ่งเรืองนะครับโดยเฉพาะพุทธแล้วก็ หมายถึงเทคโนโลยีที่จะก้าวล้ำทันสมัยนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดิจิตอลเงินเนี่ยก็จะมาก็จะใช้เป็นดิจิตอลจะไม่ใช้แบงค์ใช้เหรียญอีกแล้วนะครับก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะแต่จะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยอีกประมาณสี่ปีข้างหน้านะครับที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยมันจะหมายถึง การติดต่อไร้พรมแดนละนะครับประมาณนี้ทุกอย่างจะเจริญถึงสูงสุดเลยตอนที่อยู่ในราศีมิถุนนะนะครับโอเคทีนี้ก็ประมาณนี้ ก็เป็นว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หัวอ่อนก็อย่าเชื่อใครง่ายพยายามพิจารณาด้วยเหตุและผลดีๆแล้วเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ